สับปะรดกวน1กระทะ ใส่น้ำตาลทรายครึ่งโล แบะแซครึ่งโล วันนี้เราจะมาปอกสับปะรดกวนกัน เป็นการแปรรูปเก็บมาจากสับปะรดแปลงสับปะรดเก่าๆ มันก็จะลูกมันก็จะห่างกันมาก เนื้อที่ 3-4 ไร่เราก็เก็บมา วันไหนเราเจอมันแก่เราก็เก็บมา เก็บมา วันละ 3-4 ลูก นี่เราก็เก็บมา อย่างเงี้ย อันนี้ทิ้งไว้ประมาณ 4-5 วัน ลูกมันก็เหลืองขึ้นมา เก็บมาแรกๆก็จะเขียวอย่างเงี้ย ทีนี้จริงๆแล้วเขียวเลยก็ปอกได้ แต่ทีนี้เรามียังไม่มากพอ อันนี้เราเก็บมาหลายวัน มันเก็บกินก็ได้ แต่เราก็กินไม่ทันอยู่ดี ก็เลยว่าเอามากวน มันเป็นสับปะรดต้นเก่าๆ มันออกเอง เขาเรียกว่าสับปะรดปี ที่ออกแบบไม่ต้องไปบังคับมันนะ ให้มันออกลูกเอง ประมาณปลายปีถึงต้นปีเนี่ย ต้นปีช่วงนี้เก็บได้ มันจะมีลูกให้เก็บ ลูกมันเกิดเองตามธรรมชาติ นี่เราปอกไปบ้างแล้ว เปลือกเราเก็บไว้ไปหมัก จริงเราเคยหมักกับเขาเรียกอะไรกากน้ำตาล ก็เคยหมักอยู่ รอบนี้เราจะลองเอาไปหมักกับขี้วัว เห็นมันมีเพื่อนใน YouTube เขาทำกันนะ จำไม่ได้แล้วชื่ออะไร เราก็ว่าเดี๋ยวเราจะเอาเปลือกที่เหลือเนี่ยเอาไปหมัก ตอนนี้เราจะปอกสับปะรดกันก่อน เดี๋ยวเราปอกได้แล้วเราก็ค่อยไปล้างกันทีเดียวเลยนะใกล้หมดละ เดี๋ยวเราจะตักน้ำมาล้าง พอเราล้างแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาไปขูดหรือใช้สับก็ได้ ชอบเป็นเนื้อชิ้นๆใช้เปลือกได้เป็นกระป๋องกวนได้2 กิโล เอาตาออกให้หมด ลูกนี้ถ้าเนื้อดีเอาไว้กิน กินครึ่งลูกแล้วกันนะ หั่นครึ่ง อันนี้ฝั่งนี้ไว้กวน ฝั่งนี้เอามากิน แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาล้างกัน เอาน้ำมาล้าง อันนี้ล้างแล้ว จะมาขูดกัน เมื่อกี้ไปล้างมือมา สับไปด้วย สับมันจะได้เป็นชิ้นๆ เมื่อก่อนก็ไม่ชอบนะ แบบสับว่ามันหยาบ แต่พอตอนหลังกินแล้วมันเป็นเนื้อสับปะรด มันให้อารมณ์ว่าเหมือนเนื้อสับปะรดเชื่อมแล้วแห้งๆอ่ะ แต่เราคือสับปะรดกวน ก็มีหลายหลายเนื้อนะ เราก็ทำตามความเหมาะ ถ้าเนื้อนิ่ม เราก็ขูดไปเลยง่ายๆ ยี แต่ถ้าเนื้อแข็งเราก็ขูดก็ยาก ยีก็ยาก แล้วก็มาสับซะเลย เอามาสับ เดี๋ยวเราจะกวนกัน อันนี้เป็นเนื้อที่เราสับและขูดแล้ว เดี๋ยวมาใส่ มีน้ำตาล เกลือ แบะแซ ก็กะทินิดหน่อย เกลือ น้ำตาลสักครึ่งกิโล คนก่อนเดี๋ยวไหม้ นี้แบะแซสักครึ่งกิโล แรกๆเร่งไฟได้ กะทิใส่ไปหน่อยก็จะเป็นน้ำ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆ ระหว่างนี้ไม่ต้องกวนตลอดเวลาก็ได้ แค่ไม่ให้มันนอนก้นแล้วไหม้กระทะ ให้มันงวดกว่านี้ เป็นชั่วโมงแหละ เดี๋ยวเร่งไฟหน่อย
A few moments later.
1 ชั่วโมงผ่านไป เกินครึ่งทางแล้ว นี้ใช้ไฟอ่อนไปหน่อย แต่สีมันจะเหลืองอ่อนสวย กวนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาดูกัน สีเหลืองอ่อน ใกล้ได้แล้ว เขาเรียกว่าช่วงเข้าด้ายเข้าเข็ม ช่วงนี้ต้องมือไวใกล้แล้ว ใกล้ความจริง กำลังคิดว่าจะหยุดกวนตอนไหน เข้มขึ้นเพราะว่าเนี่ย ก้นกระทะก็จะมีแบบว่า มีการไหม้นิดๆหน่อยๆ เขาเรียกอะไร อย่าให้มันเหนียว แต่ว่าเลิกตอนไหน กวนมือเดียว เสร็จแล้ว เอาถาด แผ่ให้ความชื้นมัน เสร็จแล้ว สับปะรดกวน1กระทะ ใส่น้ำตาลทรายครึ่งโล แบะแซครึ่งโล เกลือ2ช้อนชา เปรี้ยวๆ หวานๆ เค็มนิดหน่อย จะเห็นว่ามันจะมีเนื้อสับปะรดเป็นชิ้นๆ ฝอยบ้างชิ้นบ้าง